สวัสดียามเช้าครับ เวลา 8 โมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ต้นมะเดื่อครับ มะเดื่อมันสุกแล้วเด้ ต้นนี้ผมขึ้นบ่ได้ครับ ปลาบ่อนมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งด้านหลังครับ มะเดื่อสุกครับ นี่เบิ่งพี่น้อง มะเดื่อสุก ปูด แดงอร่าม ปูด คือสิเก็บได้บ่นี่ ส่วนนั้นเก็บบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ครับ ต้นมันมื่นเนาะ อันนี้ปลา พี่น้อง ปลามันสมากินลูกมะเดื่อเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ โซนนี้ เดี๋ยวผมสิเอาเบ็ดมาลงนี่เนาะ ไปครับ เดี๋ยวเฮาเอาเบ็ดมาลงตรงนี้เนาะ ไป เฮากลับกันก่อน มาแอบเบิ่งปลา เปิด พี่น้อง ปลาอยู่เป็นฝูงเลยครับ กินเบ็ดให้บ่น่ะ นะครับ โอ้น่ะ เป็นฝูงเลยครับ สิกินเบ็ดบ่ล่ะ นี่ทุ่นเบ็ดสีแดงครับ โอ้ นี่ไซส์ทอดเลยครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ มันมากินลูกมะเดื่อครับ นี่คือลูกมะเดื่อเนาะ นี่ พุ้นน่ะ มันจะกินเบ็ดเฮาบ่ล่ะ โอ้ หลายคัก ได้นี่ เฮ้ย สุดยอดเลยครับ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ห่วย สิบ่แล่นหนีหายจากบ่ หึ ปลาคือสิอิ่มมะเดื่อเนาะ วัดพี่น้อง ออนซอนแท้ นั่น ไปแล้วครับ ตกใจ ไปเลยวะ มันอยู่นี่แหละครับ มันบ่ไปไสดอกครับ
มาเบิ่งน้องว่าย่างปลานะครับ ก็ได้บักหอย แล้วก็ปลาบู่ ปลาหมอคางดำนะครับ ก็มาย่างเนาะ น้องเขาหิวข้าว อันนี้ก็เที่ยงแล้วแหละ น้องก็มาเอาปลามาย่างครับ ปลาหามาได้เนาะ หาจาก เอาในตาข่ายชาวบ้านนี่แหละครับ อาจจะเป็นตาข่ายลุงเขาแหละครับ ก็มาย่างเนาะ ควันโขมงเลยเนาะ โอ้โห
ดูครับพี่น้อง น้องๆ เขามากินปลาครับ อย่างเอร็ดอร่อยเลย โอ้ น้องเขาหามาได้นะครับ ผมบ่ได้หาเด้อ พี่น้องเขาหามาเขาก็มาย่างครับ มาย่าง แต่ละคนเนาะ หิว บ่ได้กินข้าวเช้าเมื่อวานนี้ มาเล่นน้ำก็ได้ปลามาก็มาย่างครับ ปลาไปติดตาข่ายชาวบ้านก็เอามาย่าง <laughs> แล้วก็แวะมาลุ้นปลาสักหน่อย ว่าสิ อ๋อ ปลากำลังกินเบ็ดนะครับ ก็ว่าสิได้บ่มื้อนี้ ปลาหมายนี่ ก็บ่ได้นะครับ <laughs> เงียบไปเลยนะครับ มาเบิ่งปลาบู่ตัวนี้เนาะพี่น้อง ปลาบู่ น้องเขาหามา บู่ ตัวใหญ่ๆ เลย ตัวส่ำแขนนะครับ <laughs> น้องเขาหามา หาจากไส ตาข่ายชาวบ้านอีกแหละ โอ้ หาง่ายเนาะ น้องคนนี้ก็กินเก่งเนาะ โอ้ กินแซ่บอย่างคักเลย เป็นคนเขมรเนาะ เด็กน้อยเขาเป็นคนเขมรเนาะ อันนี้ก็ลุงข้างของป้าเนาะ เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ โอ้ ดึง ดึงอย่างคักเลยครับ ปลามันดึงครับ บ่แม่นปลาเด้ ก็เป็นอดีฮากไม้ครับ <laughs> ก็มาถึงห้องนะครับ ผมก็ปลาทอด เป็นปลาทอดกรอบเนาะ จากนั้นผมก็เฮ็ดน้ำจิ้มราดปลานะครับ แต่บ่ได้ราดเนาะ เพราะสิเอามาราดทีละโตกินกับข้าวเนาะ ข้าวก็จะเป็นข้าวสวยเนาะ แล้วก็ผักบุ้งครับ ผักบุ้งข้างคลองนี่แหละครับ ก็หม่องที่ผมตกปลาแหละ ก็เก็บมานำ เอามาผัด ก็แซ่บๆ ครับ ใส่พริกปั่นจากเครื่องปั่นนี่แหละ เอามาปรุงรสเนาะ ก็ออกหวานๆ เค็มๆ เผ็ดๆ เนาะครับ แซ่บหลาย